สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาแปลกกันหน่อยนะครับกับการรีวิวอนิเมะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำรีวิวอนิเมะเนี่ยใน Facebook มาก่อน แต่ว่าเป็นแบบเขียนเป็นตัวหนังสือนะ ผมว่าคนมันไม่ค่อยอ่าน ผมก็เลยมาทำเป็นวิดีโอดีกว่า แล้วก็การรีวิวของผมเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีหรอกครับความเป็นกลมเป็นกลางอะไร ส่วนตัวผมก็ดูเกือบทุกแนวนะครับ ยกเว้นแนวโรแมนติกกับแนวพวกหดหู่ ปวดใจ สุดท้ายแล้วถ้ามีคนถามว่าการ์ตูนก็ออกมาตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมารีวิวล่ะ ผมก็ตอบด้วยคำเดียวนะครับ
約束です。
มาที่เรื่องแรก
メインステージで歌います。
วีวี Full Light Eye Song หรือชื่อไทยก็คือวีวีบทเพลงจากกลกู้ศตวรรษ เรื่องย่อนะครับ อนาคตได้มีหุ่นยนต์ AI อยู่ร่วมกับมนุษย์ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง หุ่นยนต์เหล่านั้นก็กลับคลุ้มคลั่ง ไล่ฆ่าคนจนเหี้ยน นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ข้อมูลสุดท้ายเนี่ยส่ง AI อีกตัวหนึ่งย้อนเวลากลับไปแก้ไข อดีต ซึ่ง AI ตัวนั้นก็ได้ส่งข้อมูลภารกิจนี้ให้หุ่นยนต์ร้องเพลงหญิงสาว นามว่าวีวีซึ่งแน่นอนครับว่าภารกิจนี้ไม่ง่ายและไม่สวยงามหรอก
それなのに目の前の
โดยเรื่องนี้นะครับจะเป็นแนวเกี่ยวกับไซไฟหุ่นยนต์ AI อนาคตต่อสู้ และเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ
たことを取り消してください。
ความรู้สึกส่วนตัวหลังดู ตอนที่ผมเห็นปกครั้งแรกกับชื่อไทยนะครับ ผมก็นึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลง ผมก็เลยไม่ได้สนใจ แต่เมื่อไปดู ranking เนี่ยอยู่ใน top 3 ผมก็คิดว่าก็ลองดูสักตอนแล้วกัน แบบเมื่อดูเสร็จแล้วแบบ โอ้พระเจ้า งานโคตรดีนะครับ ทุกอย่างดี ภาพสวย เพลงเพราะเสียงพากย์ก็ดี เนื้อเรื่องก็ดี เพลงประกอบตัวละคร โอ้ ดีจริงๆเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ผ่านทาง ASP เรื่องต่อมาโตเกียวรีเวิร์ส เรื่องย่อ ทาเคมิจิ ตัวเอกวัยทำงานสุดแสนธรรมดา ที่อยู่มาวันหนึ่งเขาได้ยินข่าวว่าคนที่เขาแอบชอบตอนมัธยม ได้เสียชีวิตจากการก่อเหตุของแก๊งอันธพาลใหญ่ ซึ่งพระเอกก็เสียใจแหละ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ และในระหว่างทางกลับบ้าน พระเอกได้โดนผลักให้ตกจากรางรถไฟ แต่เมื่อตื่นขึ้น เขากลับย้อนเวลากลับมาในอดีตสมัยมัธยม ซึ่งตัวเขาในสมัยมัธยมเนี่ยก็เป็นกุ้ยปลายแถว แบบเป็นนักเลงกากๆแต่เมื่อเขามีโอกาสได้ย้อนอดีตแล้ว เขาก็สัญญาว่าจะปกป้องคนที่รัก และจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการหยุดแก๊งอันธพาลที่โคตรใหญ่ให้ได้
君にとって
โดยเรื่องนี้จะเป็นแนวเกี่ยวกับ นักเลงญี่ปุ่นแบบกุราคุราไว้ผมทรงรีเจ็ต แก๊งและการย้อนเวลา ความรู้สึกหลังดู นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับที่ผมมองข้ามตั้งแต่แรก เพราะผมเห็นปกแล้วแบบโอ้โคตรจืดไม่น่าดูเลย แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้มีคนพูดถึงเยอะผมก็เลย ลองดูดีกว่า และแน่นอนครับ เฮ้ย เรื่องนี้สนุกว่ะ แบบว่าถึงพระเอกจะมีพลังย้อนเวลาก็จริงแต่พระเอกก็เป็นแค่คนธรรมดานะ จะไปหยุดแก๊งกันธพาลใหญ่โตได้ยังไง เรื่องนี้ผมก็เลยน่าสนใจ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ทาง Channel YouTube Mew Thailand และ Bilibili Thailand เรื่องต่อไป
それははじめ
ฟูมิสึโนะ
球だった。
อานาตาเอะหรือชื่อไทยก็คือแต่เธอผู้เป็นนิรันดร์
ただの球ではない。ありとあらゆるものの姿を映したり
เรื่องย่อ เรื่องราวของสิ่งประหลาดชนิดหนึ่งที่สามารถเลียนแบบสิ่งรอบกายได้
変化することができる。
ทั้งก้อนหิน หมาป่า หรือแม้กระทั่งมนุษย์ แต่ตัวมันนั้นไร้ซึ่งจิตวิญญาณ
私はそれをこの地に投げ入れ、
สัญชาตญาณ หรือแม้กระทั่งความรู้พื้นฐานในการมีชีวิต
観察することにした。
ความตายเป็นแค่การเปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่นั่นก็ทำให้มันเรียนรู้ อย่างไรก็ดี นี่มันยังไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์
不滅のあなた
หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และนั่นแหละเป็นเหตุผล ที่ทำให้ตัวมันนั้น
の球ではない。
ต้องเดินทางไม่มีที่สิ้นสุด
ありとあらゆるものの姿を映したり
โดยเรื่องนี้จะเป็นแนวเกี่ยวกับการเดินทางปรัชญา
変化することができる。
แล้วก็แนวเรื่อยๆชิวๆ แต่ก็ไม่ชิวเท่าไหร่หรอก ความรู้สึกหลังดู
私はそれをこの地に投げ入れ、
เรื่องนี้ผมเห็นคนพูดถึงตั้งแต่ก่อนเริ่มฉายแล้วครับ ว่าปู้หูกำกับคนนี้กำกับด้วย
観察することにした。
ปู้หูสตูดิโอดัง อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยโอเคดูก็ได้ เรื่องก็สนุกดีนะครับ เป็นแนวเล่าเรื่องการเดินทาง
不滅の写し取り、
สำหรับคนที่ชอบแบบต่อสู้อะไรอย่างนี้อาจจะไม่ใช่แนวของท่าน
変化することができる。
ก็เป็นเรื่องที่ดูไม่หวือหวาอะไรนะครับ แต่ก็ดูเพลินๆไม่น่าเบื่อ
私はそれをこの地に投げ入れ、
ดูได้เรื่อยๆ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ทาง iQIYI
観察することにした。
VTV และ Bilibili Thailand เรื่องต่อไป เซนโทอิน ฮาเคนชิมาสุ
戦闘員6号。
หรือชื่อไทยก็คือนักรบสายป่วน
貴様には
ออกปฏิบัติกวน
我ら秘密結社如月の戦闘としてスパイ活動を行ってもらう。
เรื่องย่อ พระเอกที่ชื่อว่าหมายเลข 6 และหุ่นยนต์แอนดรอยโลลิจากองค์กรชั่วร้าย ถูกส่งไปยังต่างโลกเพื่อหาทรัพยากรแหล่งใหม่
力を全宇宙に
จนกระทั่งเขาได้เจอเมืองและแฝงตัวเข้าไปในนั้น โดยโลกนี้จะเป็นโลกแฟนตาซีที่มีปีศาจและเวทมนต์ โลกพระเอกเป็นโลกวิทยาศาสตร์นะ จริงๆเรื่องที่ผมพูดเรื่องย่อมาเมื่อกี้ช่างมันเถอะครับ เพราะอนิเมะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตลกเก่าๆต่างหากล่ะ อย่าไปหาสาระกับมันเลย โดยเรื่องนี้จะเป็นแนวเกี่ยวกับตลกต่างโลก ความรู้สึกหลังดู เรื่องนี้คนแต่งคนเดียวกับเรื่องโคโนซุบะนะครับ ส่วนใครไม่รู้จักก็คือโคโนซุบะก็คือการ์ตูนตลกนั่นแหละ ที่ดังดังในไทยด้วยนะ
頭を使う
แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องตลกนั้นผมไม่พลาดอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ตลกดีนะครับ แต่สำหรับผมมุกในเรื่องก็หัวเราะแบบอมยิ้มนะครับ ยังไม่ถึงกับฮาน้ำพุ่ง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ทาง Channel YouTube Muse Thailand และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา จริงๆ อันนี้คือซีซั่น2นะครับ แต่ผมจะพูดถึงซีซั่น1รวมกันไปเลย ชื่อเรื่อง Zombieland Saga เรื่องย่อ Zombieland Saga เป็นเรื่องราวของการรวบรวมนักร้อง ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ตายแล้ว มาตั้งวงใหม่ที่ชื่อว่าวงไอดอลฟรานชูชู โดยผู้จัดการสุดเพี้ยนโคทาโร่ เหล่าผู้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาจะอยู่ในสถานะซอมบี้ โดยเรื่องราวก็จะเป็นการทำความเข้าใจกันและกัน การตั้งวง การฝึกซ้อม และเรื่องปมในอดีต สาเหตุการตายของแต่ละคน แล้วก็ถึงในเรื่องจะพูดถึงความตาย แต่ก็ไม่ได้หดหู่ขนาดนั้นนะครับ เรื่องนี้มาแนวตลกตบมุกกันมากกว่า แต่เขาวิเคราะห์กันว่าเรื่องนี้เอาจริงๆก็ dark พอสมควรเลย แต่เขาทำในโทนสดใสมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้จะเน้นการเล่าเรื่องมากกว่าการขายตัวละคร ซึ่งผมชอบตรงจุดนี้แหละ โดยเรื่องนี้จะเป็นแนวเกี่ยวกับไอดอลร้องเพลง ตลกโปกฮา ความรู้สึกหลังดู สารภาพตามตรงเลยนะครับว่าปกติผมเป็นคนไม่ดูอนิเมะไอดอลอยู่แล้ว แต่เรื่องเนี้ยมันสนุกจริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ขายตัวละคร แล้วก็ยังมาเป็นแนวตลกอีก แถมเนื้อเรื่องก็น่าสนใจ มีปริศนาให้คอยตั้งคำถาม ซึ่งแน่นอนครับความดีงามทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วอนิเมะนี้สร้างมาเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Channel YouTube Mew Thailand แต่มีเฉพาะซีซั่น2นะครับ ต่อไปเป็นอนิเมะภาคต่อนะครับ ผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เรื่องแรก โบกุโนะฮีโร่อะคาเดเมียซีซั่นที่ 5 ภาคต่อของหนุ่มน้อยเดกุ ผู้ที่ฝันจะเป็นฮีโร่ ครั้งนี้ก็ยังไม่มีเรื่องซวยอะไรเกิดขึ้น ทางโรงเรียนจึงได้จัดการแข่งขันระหว่างห้อง A กับห้อง B ทีนี้แหละจะได้วัดกันไปเลยว่าห้อง B ก็ไม่ใช่ตัวประกอบนะ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง iQIYI VTV Bilibili Thailand Viu Thailand และ Netflix เรื่องต่อไป ไมริมาชิตะ อิรุมะคุงซีซั่นที่ 2 เรื่องราวของเด็กหนุ่มมนุษย์ ผู้ที่ถูกพ่อแม่ขายให้มาอยู่ในแดนปีศาจที่ชีวิตของอิรุมะเริ่มเข้าที่เข้าทางและปรับตัวได้ มั้ง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Channel YouTube Muse Thailand และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา เทนสุระ นิคิ เทนเซ ชิตะระ สลาม ดัตตะเคน หรือชื่อไทยก็คือเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามซะแล้ว ภาค spin-off อนิเมะภาคแยกของเรื่องเกิดทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว กับคราวนี้จะโฟกัสไปที่กิจกรรม กิจวัตรประจำวันของเหล่ามอนสเตอร์ภายในเมือง ว่าเขาอยู่กินกันยังไง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางไอฉีอี้และ Bilibili Thailand เรื่องต่อมา คุโมะเดสึกะนานิกะ หรือชื่อไทยก็คือ เกิดใหม่เป็นแมงมุม แล้วทำไม ใครจะทำไม เกิดใหม่เป็นแมงมุมนะจ๊ะ ภาคต่อหลังจากที่หยุดฉายไป1อาทิตย์ กับเนื้อเรื่องที่เริ่มเปิดเผยมากขึ้นว่ามาต่างโลกได้ยังไงทำไมเป็นแมงมุม และเพื่อนกูอยู่ไหน ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili Thailand เรื่องต่อมา โยอุโคคุโนะมออาริตี้ซีซั่น2หรือชื่อไทยก็คือมออาริตี้ผู้รักชาติ ภาคต่อของมออาริตี้ผู้รักชาติกับแผนการฆ่าคนชั่วด้วยการยืมมือคนอื่น คราวนี้คู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้ออย่างเชอร์ล็อกโฮมก็เริ่มได้กลิ่นความผิดปกตินี้ เรื่องนี้ถ้ามองข้ามเรื่อง service สาววายไปก็สนุกใช้ได้นะครับ แต่ตัวละครแม่งหน้าตาเหมือนกันจังวะ
出入りしているところだ。
ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Channel YouTube Muse Thailand และ Bilibili Thailand ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวอนิเมะคลิปแรกของช่องนี้ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน